กัมมุนา วัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม หรือ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง โทษของการพูดเท็จ คำเท็จ ดังยาพิษเจือใจ ท่านทั้งหลาย คำพูดเป็นสิ่งที่เปล่งออกมาแล้วไม่อาจเรียกกลับคืนได้ บางคำเหมือนดอกไม้ สร้างสุข บางคำเหมือนมีดคม กรีดใจ โดยเฉพาะคำพูดเท็จ ซึ่งแม้เพียงคำเดียวก็สามารถทำลายความเชื่อใจ ทำลายชีวิต และสร้างบาปกรรมไว้ยาวนาน พระพุทธศาสนาบัญญัติไว้ว่า การพูดเท็จเป็นศีลข้อที่สี่ในเบญจศีล คือการมุสาวาจา ซึ่งเป็นประตูเปิดสู่อกุศลกรรมอื่นๆได้อีกมากมาย โทษของการพูดเท็จ คือทำลายความเชื่อถือจากผู้อื่น สร้างนิสัยไม่ดีให้ตนเอง เกิดผลกรรมที่ต้องชดใช้ทั้งในปัจจุบันและอนาคต สร้างความหลอกลวงในสังคม มีภาษิตข่าวว่า สัจบุรุษย่อมไม่พูดคำเท็จ แม้ต้องแลกด้วยชีวิต ผู้พูดเท็จอาจได้ผลประโยชน์ชั่วคราว แต่จิตใจย่อมเต็มไปด้วยความกลัวว่าจะถูกจับได้ เหมือนคนซ่อนมีดไว้หลังแผ่นหลัง เดินไปไหนก็ไม่มีวันสงบได้ มีเรื่องเล่าธรรมะว่า มีชายคนหนึ่ง ค้าขายด้วยการหลอกลูกค้า พูดเกินจริงอยู่เสมอ แรกๆ เขามีกำไรมาก จนคิดว่าการพูดไม่จริงก็ไม่ได้แย่ แต่ไม่นาน ความเท็จเริ่มปรากฏ ลูกค้าเริ่มจับได้ หนีหายไปทีละคน ชื่อเสียงเสียหาย ลูกน้องลาออก เพื่อนร่วมงานตีตัวออกห่าง สุดท้าย แม้เขาจะเลิกหลอกลวงแล้ว แต่ก็ไม่มีใครเชื่อคำพูดอีกต่อไป เขาจึงเข้าใจว่า คำพูด นั้นมีอายุยืนยาวกว่าคำขอโทษ ทางออกของผู้เคยพูดเท็จ คือการสารภาพและขอขมาอย่างจริงใจ หากเคยทำร้ายใครไว้ ตั้งใจรักษาศีลข้อที่สี่อย่างเคร่งครัด การฝึกเจริญสติ ก่อนพูดทุกคำ ถามใจตนเองว่า คำนี้จริงไหม มีประโยชน์ไหม ถึงเวลาพูดไหม สรุปคือ การพูดความจริงนั้น แม้จะขมบ้างในตอนต้น แต่จะนำความสบายใจในระยะยาว ผู้ใดมีวาจาสัตย์ จิตใจย่อมเป็นอิสระ ผู้ไม่พูดเท็จ ย่อมไม่เป็นผู้หลอกลวงตนเอง สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามในตอนต่อไปนะคะ